เป้า เฮ้ย ตำนานที่ยิ่งใหญ่ของดานี่ อัลเวส สี่สิบสาม แชมป์ช้ำเกินเยียวยา เรื่องเกิดขึ้นในโซน วี ไอ พี ซึ่งเป็นที่ลับสายตาสามารถทำอะไรชั่วๆได้ วันนี้ <laughs> เรื่องบนเตียงฮะ จะคุยกันถึงเรื่องของการ ฟันหญิง ซึ่งจริงๆเรื่องนี้มีหลายคนอยากจะถามผมเยอะมาก แล้ววันนี้ผมต้องพูดเพราะว่ามันเกี่ยวกับทีมที่ดังที่สุดในโลก กับนักเตะที่เจ๋งที่สุดในโลก กับคดีที่ฉาวที่สุด คือจริงๆเรื่องนี้ผมพูดมาเกือบสิบกว่าปีแล้ว ผมจำได้เลยไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนจีนแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็บอกโอ้ตอนนี้กีฬาฟุตบอลนี่เจ๋งอยากให้ลูกสาวเป็นแฟนกับนักบอลมากๆผมบอกใจเย็น นั่นเป็นความคิดที่ผิดมากๆเพราะว่า เรื่องที่ผมจะเล่า พลังของความเก่งพลังของความดังพลังของความรวยทำให้นักกีฬาหรือว่าซูเปอร์สตาร์ซึ่งอยู่ในสนามฟอร์มเจิดจ้าอาจจะกลายเป็นฝันที่ร้ายที่สุดของผู้หญิงไร้เดียงสาก็ปปดเป็นไปได้แต่พี่น้องฮะมีสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านักกีฬาซูเปอร์สตาร์ซะอีกแล้ววันนี้คำถามสำคัญที่สุดผมจะมาเฉลยครับว่า หลายคนบอกเฮ้ย มีข่าวคนดังคนรวยคนมีอำนาจไปข่มขืนผู้หญิงเงินก็มีหน้าตาก็ดีทำไมไม่ไปซื้อกิน ทำไมต้องไปทำอะไรผิดกฎหมายทำไมต้องไปข่มขืนเขา ทั้งหมดนี้แชมป์จัดไปภัยอันตราย เป้า เฮ้ย ไวกว่าสมอง แก้ผ้าอยู่ แก้ผ้าทำรายการอยู่
อ้าวจริงเหรอ
เออ ผู้จัดการดารานักกีฬาเคยบอกกับแชมป์ว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดในวงการบันเทิงวงการมายาวงการเงินก็คือการใช้เป้าคิดก่อนสมองตำนานที่ยิ่งใหญ่ของดานี่ อัลเวส right back บราซิเลียนที่เคยสร้างไว้กับบาร์เซโลนานักเตะที่ successful ที่สุด สี่สิบสาม แชมป์ช้ำเกินเยียวยาเมื่อถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนผู้หญิงในผับหรือว่าไนท์คลับเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน ยี่สิบสอง โดยสาวคนนี้เล่าว่าถูกพนักงานเสิร์ฟพาไปรู้จักกับอัลเวสในโซน วี ไอ พี ซึ่งผู้รอดพ้นก็เล่าว่าอัลเวสตอนแรกก็พยายามจะจับมือเธอให้ไปจับเป้ากางเกงของผู้ชาย บังคับให้ไปห้องน้ำด้วยกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ตบหน้าเธอก่อนจะข่มขืน อัลเวสเป็นที่ต้องสงสัยแล้วก็เป็นเป้าของสังคม เพราะว่าให้การห้าครั้งไม่เหมือนกันสักครั้ง โดยอ้างว่า หนึ่ง เมา เพราะว่าดื่มตั้งแต่เที่ยงวันถึงเช้าอีกวัน สอง เกรงใจภรรยา ศาลสเปนไม่ยอมให้ประกันตัว เพราะว่ารู้ดีว่ามีโอกาสหนีออกจากประเทศ ดังนั้นก่อนที่จะมีการตัดสินอย่างเป็นทางการ อัลเวสต้องอยู่ในคุก เจ็ด เดือน ตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีข่าวนักเตะจากบราซิลเนี่ยไปทำเรื่องแบบนี้ทั้งที่สเปน ทั้งที่อิตาเลีย และล่าสุดครับศาลก็ตัดสินว่าอัลเวสผิดจริงต้องอยู่ในคุกอีก สี่ ปีครึ่ง แล้วก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเยียวยาผู้รอดพ้นอีก ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท และหลังจากข่าวออกไปบาร์เซโลนาก็ฉับไวเลยครับ ได้ปลดชื่อของดานี่อัลเวสออกจากทำเนียบตำนาน Legend ทันที คุณจะเก่งแค่ไหนถ้าขี้เมาเอาแต่หื่น สังคมก็ไม่ควรให้เขามีที่ยืน ดังนั้นคำถามสำคัญฮะ ทำไมคนดังมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านมันต้องไปข่มขืนน่ะ นี่ยังไม่รวมค่าเสียหายหลายล้านนะ เอาเงินนั้นไปเที่ยวยังไงก็ไม่หมดไม่ดีกว่าเหรอ เดี๋ยวเราจะมีสามข้อมูลลับนะฮะ ซึ่งคุณควรจะเอาไปแชร์ให้กับลูกสาวหลานสาวเพื่อนสาว เพราะโชว์นี้ช่วยชีวิตคุณได้ หนึ่งฮะ ที่เที่ยวเอาใจและคนดังเอาแต่ใจ เวลาคุณเป็นคนดังเนี่ย ที่เที่ยวเขาอยากจะให้คุณเป็นแม่เหล็ก ก็จะเลี้ยงดูปูเสือบางครั้งเลี้ยงเหล้าไม่พอหากคุณสนใจสาวคนไหนจิ้มเลยฮะ จิ้มแล้วพนักงานก็จะเดินไปบอกกับสาวคนนั้นว่าเฮ้ยในโซน วี ไอ พี เนี่ยมีคุณจุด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 อยากจะเชิญไป drink ซึ่งเห็นไหมฮะ ตรงกับกรณีของอัลเวสเลย เรื่องเกิดขึ้นในโซน วี ไอ พี ซึ่งเป็นที่ลับสายตาสามารถทำอะไรชั่วๆได้ ผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็แค่อยากรู้จัก บางคนอยากถ่ายรูปแต่หารู้ไหมฮะ เมื่อคุณเข้าไปแล้วออกไม่ได้ฮะ ยิ่งนักกีฬาดาราคนดังนักการเมืองที่ถูกสังคม spoil ชื่นชมยกย่องเนี่ย ก็มักจะคิดว่าสาวคนไหนยอมเข้ามาก็ยินดีจะยอมทุกอย่าง ยินดียอมนอนด้วย นี่แหละครับพี่น้อง ทาสของความดังและก็เงินเนี่ยเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจะสลัดออก สาวๆหลายคนนะฮะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ตั๋วเฮียมาก จำไว้นะคะ ไม่มีอะไรในโลกฟรี คุณไปใช้โซน วี ไอ พี เขาคุณไปดื่มเหล้าของเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องการอะไรจากคุณเช่นเดียวกัน สาวๆที่เคยขึ้นห้องกับคนเก่งดังรวยเล่าอย่างเศร้าว่า ไม่มีความโรแมนติก เขาเห็นเราเป็นแค่ของคลายความหื่น จบแล้วเขี่ยเราเป็นขยะ บางคนจบแล้วเรียกเจ้าหน้าที่โรงแรมแล้วบอกว่าช่วยไล่โสเภณีคนนี้ออกไปหน่อยเขาจะมาปล้นผม บางคนเสี้ยนจัดขึ้นห้องไปปุ๊บผลักผู้หญิงเข้าไปในตู้เสื้อผ้าไม่มีความสุภาพบุรุษไม่มีความคิดแม้กระทั่งจะใช้เตียง เรื่องนี้ในหนังเรื่อง Showgirls ก็มีฉากที่สร้างมาจากเรื่องจริงที่ร็อกสตาร์ใช้ความดัง ล่วงละเมิดรุมโทรมจนสาวไร้เดียงสาต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล สอง เหล้า พร้อมล่อ ถ้าคุณดื่มเมื่อไหร่ภัยอยู่ไม่ไกลฮะพวกการล่วงละเมิดเขารู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะมอมจนคุณไม่รู้เรื่องบางครั้งแอบถ่ายคลิปตอนข่มขืนด้วย แล้วขู่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมมานอนแบบฟรีๆด้วยอีกเดี๋ยวจะแฉเดี๋ยวจะปล่อยคลิปหรือต่อให้คุณไม่เมาเนี่ยอย่างกรณีของอัลเวสก็พิสูจน์แล้วฮะว่า ผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าเวลาเขาเมาคุณก็เอาเขาไม่อยู่ ขนาดอยู่ในที่เที่ยวยังโดนข่มขืนได้ถ้ายอมออกไปต่อด้วยกันพังแน่นอน สาม สื่อและผู้นำทางความคิดให้ค่าคนดังมากเกินไป หนังบาสเกตบอลที่ดีที่สุดที่ทุกคนควรจะชมก็คือโค้ชคาร์เตอร์เนี่ยข้อความสำคัญ ของเรื่องนี้ก็คือค่านิยมเราเพี้ยน เราให้ค่าคนเล่นกีฬา คนเล่นดนตรีคนดังนักการเมืองคนมีเงินมากเกินไปจนบางครั้งคนพวกนี้คิดว่าทั้งโลกอยากจะมีอะไรกับเขาด้วยใครได้นอนกับพวกเขาเป็นบุญของพวกเขา ซึ่งตอนนี้สังคมที่อเมริกาเนี่ยบอกว่านักกีฬาดาราว่าน่ากลัวแล้วแต่นักธุรกิจนักการเมืองน่ากลัวยิ่งกว่าไม่เชื่อไปดูข้อมูลของมาดามกีเลนแม็กซ์เวลล์และก็เจฟฟรีย์เอปสตีนซึ่งเป็นเรื่องชั่วช้าของการใช้อำนาจเงินความดังฟันผู้หญิง ทั่วโลก พี่น้องแชมป์จัดไปครับประเทศที่เจริญและมีความสุขที่สุดเนี่ย จะมีแค่สามอย่างเท่านั้นฮะหนึ่งจะมีนักการเมืองที่พอเพียงที่สุด สะอาดที่สุด สองเป็นประเทศที่เสพข่าวดาราคนดังน้อยที่สุด สาม ให้ค่าแบรนด์เนม ของฟุ่มเฟือยน้อยที่สุด และตราบใดที่สื่อยังให้ค่าอำนาจเงินทองความดังรูปร่างหน้าตาเกินงามเรื่องแบบนี้ไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นพี่น้องฮะคิดให้ดีนะฮะหากห้าสิ่งที่แชมป์จัดไปได้เล่าเนี่ยว่า อำนาจเงินทองความดังรูปร่างหน้าตาเป็นความสุดยอดของชีวิตเนี่ย ทำไมคนที่มีครบ ก็ยังเลิกกันยังมีความทุกข์ คำตอบเนี่ยอยู่ในโชว์ที่มีการแชร์และก็ชมหลายสิบสิบล้าน เป็นบทเรียนที่ดีว่าเวลาผ่านไปเกือบจะสิบปีแล้วพวกเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ดังนั้นก็ขอไว้อาลัยกับคนที่ยังไม่เปลี่ยนใจเสพติดชีวิตกลางคืน ส่วนสาวๆ คนไหนอยากจะช่วย save เพื่อนก็ช่วยกันไลค์ แชร์ subscribe ช่องแชมป์จัดไปด้วยนะครับ และสำคัญที่สุดฮะ ถ้าการล่วงละเมิดทางเพศในประเทศที่พัฒนาแล้ว ต้องเข้าคุกมากกว่า ห้า ปี บวกปรับมากกว่า ห้า ล้าน บ้านเราเนี่ยโทษหนักแค่ไหน หรือก็แค่ <laughs> อำนาจเงินตราช่วยได้ทุกอย่าง